สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ยาลักกี้จะกลับมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะคะ หลังจากที่ยาลักกี้ได้กลับมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนสิงหาคม ยาลักกี้ยังไม่ได้ทำคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน วันนี้น่าจะ เริ่มต้นได้แล้วค่ะ วันนี้จะมีต้นไม้ดีๆสวยๆงามๆมาฝากค่ะ ยาลักกี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ต้นเก๋งจีน และต้นเก๋งจีนก็มีหลายชนิดหลายแบบค่ะ แต่ว่าของยาลักกี้มีแบบเดียว การบำรุงรักษาการใช้ดินปลูกนะคะ ก็เหมือนกันทุกชนิดค่ะ วันนี้ยาลักกี้จะมาขยายพันธุ์ต้นเก๋งจีน แล้วก็การบำรุงรักษาเก๋งจีนให้กับเพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ตามยาลักกี้ไปเลยค่ะ นี่เป็นต้นเก๋งจีนค่ะ ต้นเก๋งจีนคือไม้อวบน้ำที่มีความน่ารักดุดัน มีหนามเยอะมาก เห็นไหมคะ มีความก้ำกึ่งระหว่างแคคตัสและไม้อวบน้ำ จะเห็นได้เวลาเราไปร้านขายกระบองเพชร เราก็จะเห็นต้นเก๋งจีนมีจำหน่ายด้วยค่ะ มีความเสน่ห์ของเขาค่ะ สวยไหมคะ เก๋งจีนของยาลักกี้ ที่เห็นทั่วๆไปมีเก๋งจีนดอกเขียว และเก๋งจีนพรมเปอร์เซีย ให้ดอกง่าย ถ้าโดนแดดจัดลำต้นอาจจะเกิดลายสีน้ำตาล ถ้าอยู่ในร่มรำไรก็จะมีลำต้นสีเขียว อันนี้ของยาลักกี้ จะเอาไว้ในร่มค่ะ ไม่ให้โดนฝน เพราะว่าถ้า พืชไม้พวกนี้ถ้าโดนฝนแล้วมันจะเน่าง่ายค่ะ เกิดเชื้อรา ยาลักกี้ก็จะเอาไว้ในร่ม แล้วก็ได้รับแสงแดดตอนเช้าประมาณครึ่งวันค่ะ ดอกเก๋งจีนมีหลายสี สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีน้ำตาล และสีลายกำมะหยี่ค่ะ ค่ะนี่สีลายกำมะหยี่ เก๋งจีนบางสายพันธุ์มีลำต้นสูงได้เป็นฟุตค่ะ ลำต้นสามารถโค้งลงมา มีขอบ ลำต้นสามารถโค้งลงมาตามขอบกระถางได้ คล้ายๆกับพญานาคราช ไม่ชอบน้ำนะคะ อันนี้ถ้าเรารดน้ำบ่อยมันจะทำให้ต้นเน่าแล้วก็เกิดเชื้อราค่ะ กระถางนี้ก็ปลูกได้ ประมาณสองปีแล้วค่ะ สองสามปีได้ หักไปหลายรอบแล้วค่ะ เหมือนงูเกงกองไหมคะ <laughs> เพื่อนๆถึงไม่อยากได้ ยาลักกี้ถามแบ่งปันให้เพื่อนเขาบอกว่าไม่เอาเหมือนงู น่ากลัวเหมือนงู กลัวจะสะดุ้งเวลาออกมากลางค่ำกลางคืนนะคะ แต่ว่าสวยนะ เห็นไหม หนามเต็มเลยค่ะ แต่หนามของเขาไม่คมค่ะ หนามเขาไม่คม โดนก็ไม่เป็นไรค่ะ
มาดูวิธีการขยายพันธุ์ต้นเก๋งจีนนะคะ ย่าลักกี้จะทำให้ดูค่ะเพื่อนๆ
นี่เลยค่ะ เก๋งจีน ลักษณะมันก็จะเป็นมีหนาม มีหนามเต็มเลยนะคะ แต่หนามนี่ไม่คมค่ะ เป็นหนามทู่ๆ เวลาเราจับนี่มันก็ไม่โดน นะคะ ก็เอามาตัดเป็นท่อนๆ จะเอาไปปลูกค่ะ ตัดเป็นท่อนๆ นะคะ ปูนแดงนะคะ เราจะเอาปูนแดงป้ายที่แผล เพื่อไม่ให้ เกิดการเน่าหรือเชื้อราค่ะ หลังจากที่ตัดเป็นท่อนๆ ทาปูนแดงแล้ว เราจะวางไว้ในที่ลมพัดผ่านประมาณ สิบ วัน จึงจะนำไปปลูกในกระถางค่ะ มาดูส่วนผสมดินปลูกของยาลักกี้ค่ะ ก็แค่เอาใบก้ามปูค่ะ ใบก้ามปูผสมกับดินร่วน นะคะ ถ้ามีทราย ก็ผสมทรายลงไปได้ค่ะ มีเพอร์ไลท์ มีทราย มีดินภูเขาไฟ มีทรายหยาบอะไรก็ใส่ได้ค่ะ เอา ย่าเอา ฐานรองก้นกระถางค่ะ แล้วก็ เน้นให้เขาโปร่งๆหน่อยค่ะ ง่ายๆค่ะ เอาวางไว้ในที่ร่มนานๆ ก่อนที่เราจะปลูกค่ะ มีสตาร์เกอร์จีค่ะ เราสามารถจะป้องกันเพลี้ยหนอนเชื้อรานะคะ สตาร์เกอร์จี ใส่ลงไปป้องกัน เพลี้ย เชื้อราได้หมดเลยนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ที่เราตัดกิ่งไว้ค่ะ เราเอามา เอามานอนแบบนี้เลยนะคะ เก๋งจีนของ Ya Lucky เสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บไว้เอาวางไว้นี่แหละค่ะ มีร่มรำไร ค่ะ ไม่ให้โดนฝนนะคะ ช่วงนี้ไม่มีฝนไม่เป็นไรค่ะ วางได้เลย เพื่อนๆได้เห็นขั้นตอนของการขยายเก๋งจีนที่ Ya Lucky ทำให้ดูแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไป หาเก๋งจีนมาปลูกค่ะ เพื่อนๆอาจจะมีมากกว่าหนึ่งชนิดนะคะ ของ Ya Lucky มีชนิดเดียว แต่ว่าปลูกให้มันเยอะๆสวย แล้วก็เน้นการที่ประหยัดไม่ไม่ไปซื้อค่ะ แต่ถ้ามีการแลกกัน โอกาสข้างหน้าถ้าเพื่อนๆมีเก๋งจีนชนิดอื่นๆมาแลกกับ Ya Lucky Ya Lucky ก็จะมีหลายชนิดขึ้นมาหลายชนิดหลากหลายสีด้วย แล้วก็การดูแลก็ง่ายค่ะ รดน้ำสัปดาห์ละสองครั้งก็ได้สามครั้งก็ได้ ไม่รดทุกวันค่ะ ถ้าน้ำมากเกินไปอาจจะเกิดการเน่าและเชื้อรานะคะ เป็นเชื้อราได้ โดยเฉพาะฝนนะคะ ของ Ya Lucky นี่จะไม่ให้โดนฝนเลย ย่าจะเอาหลบเข้าไปใต้หลังคา แล้วก็โดนแสงแดด ได้รับแสงแดดในยามเช้าครึ่งวัน ก็พอเพียงแล้วค่ะ วันนี้ Ya Lucky หวังว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากการปลูกเก๋งจีนค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะ วันนี้ Ya Lucky ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย